Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมาอยู่กับพี่เต้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft กล่องดำอับโชคนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้ว
ก็วันนี้นะครับ ผมมี mod ใหม่นะฮะ
มีอะไรคะ
และเป็นระบบใหม่ด้วยที่อยากนำเส้นอพี่ขวัญ
โอ <laughs> พี่เต้เป็นไรคะไม่ได้ cast เกมนานลิ้นพันเลยคะ <laughs> เอาช้าๆค่ะช้าๆค่ะ
ใช่ ผมมีระบบใหม่มาแนะนำพี่ขวัญด้วยครับ
โอเคค่ะ ระบบอะไรคะ
ซึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปดูระบบคือเราอยู่ที่สูงสุดใช่ไหมครับ
Oh my gosh
ถ้าเราตกลงไปเราก็ต้องตายใช่ไหมครับ
ใช่ <laughs> มีการเทสตกลงไปด้วยนะ
อ่า นี่คือเรา อันนี้เรานี่เผื่อน้องๆจะได้เห็นภาพนะเราก็เลยต้องมีระบบนี้เข้ามาช่วยครับผม
<laughs> โง่โอ้โห โอเคค่ะ อ
ไปที่กืล่องใครกล่องมันเลยครับ
ม โอเคค่ะ กล่องธรรมดานะคะ
ใช่ครับ จะเห็นหนังสือสีม่วงนะครับ แล้วก็กระดาษใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ
พี่ขวัญลองอ่านให้ฟังหน่อยครับ
หนังสือสีม่วงเขียนว่า Warp Book ค่ะ แล้วก็
ครับผม
กระดาษนี้อ่านไม่ออกอะ อะไรวับวับเพจสักอย่าง
อันบนมา อันบนวับ
อันโบนเพจอะไรสักอย่าง โอเค
ก็คลิกขวาครับผม อันนี้เราตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ ผมจะตั้งเป็น home แล้วกัน
อ๋อ ข้างบนนี้เนาะ
คือบ้าน
โอเค
ใช่ครับผม
Home yeah เรียบร้อยค่ะ
จากนั้นก็จะได้กระดาษสีม่วงมาใช่ไหม
โอเค โอเค
โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรากระโดดไปตายข้างล่างตรงไหนก็ได้ save จุดล่างอุ้ยเดี๋ยวตกน้ำ
<laughs> อ้าว ก็อยากตายหรือไม่อยากตาย
ไม่เราต้องลงแบบปลอดภัย
ต้องห้ามตาย อ๋อ ต้องลงมา <laughs> ได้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 
ใช่ นี่ตรงน้ำนี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเค
เขาลงมาตรงน้ำ เฮ้ย เมื่อกี้มีจะงอยหนวดอะไรขึ้นมา
จะงอยหนวด
เดี๋ยว
มันเป็นหนอน มันเป็นหนอน
<laughs> โอ้โห
ต่อไปเจ๊ก็เลือกเลยว่าเจ๊จะ save ตรงไหน ผมจะเอาตรงนี้แล้วกัน เขียนว่าดาว
เทปด้วย โอเคเขียนว่าอะไรดีเขียนว่า KK แล้วกัน
จากนั้นเปิดหนังสือสีม่วงนะครับ
ค่ะ
KK อ่ะ
ค่ะ
กดชิปแล้วก็คลิกขวาที่หนังสือครับผม
ชิปคลิกขวาที่หนังสือ โอเค
ลากกระดาษ2แผ่นนั้นไปไว้เลยครับ
อ๋อ
ไว้ช่องไหนก็ได้
โอเคค่ะ ได้เลย
แล้วก็คลิกที่หนังสือแล้วก็กด home ก็คือ warp ขึ้นมาข้างบนนั่นเองเนี่ย
โอ้
มันก็พิเศษแค่ตรงนี้แหละครับ
ทันสมัย อ๋อ
ใช่
มันก็จะแบบสะดวกสบายว่างั้น
ก็แนะนำ ใช่ แนะนำให้เอากระดาษติดตัวไปด้วยเวลาเราไปเปิดไกลๆไง
อือหือ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
อ๋อ ใช่ๆ จะได้ไป save จุดตรงนู้นแล้วก็กลับไปตรงนู้นได้ใช่ไหม
ใช่ โอเค
โอเค
ต่อไปเรามาดูของกันดีกว่า วันนี้มีอะไรกันบ้าง ชุดโหด
อุต้า
โอ้โห ชุดโหดจริงอ่ะ
โหด ก็โหดไง ถึงบอกว่าโหดไหนขอดูบ้าง
<laughs> โหดจริง อันเนี้ยโหดจริง
ขอดูบ้าง เข้าไปเขาคลิกไม่ได้อ่ะ เข้าไปข้างในไป พี่จ๋า
<laughs> เห็นไหมเห็นดูได้ยัง
เฮ้ย เห็นได้แล้วได้แล้ว
มือสั้นไงโอ้
โอ้โหโห diamond 32ชุดโหดจริงอ่ะ
ไดมอนด์
protect แบบวู้
โหดอันนี้โหดมากอ่ะ
โหดมาก ใช่
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะ
ชุดเก่าแบบธรรมดา
โอ้ชุดเกราะ ก็โอเคอยู่อันนี้พอดีพอดีพอดี
JK อยากเป็นสายม่วงไหม JK
ผมจะเป็นสายแดงเจ๊สายเขียวดีกว่า
สายม่วง นี่ JK ไม่สาย <laughs> JK ไม่สายม่วงอ่ะ
สายเขียว ไม่เอา
อันนี้อาวุธนะคะดาบใช่
อันนี้ก็ดาบ นะฮะ โอเคแล้วก็แลกเพชร
เฮ้ย
รอบนี้รูบี้มีประโยชน์แล้วนะครับแลกเพชรได้
ใช่ ถั่วต้มทุกอย่างแลกเพชรได้หมดเลย
แล้วก็ สำหรับวันนี้นี่มาเปิดกล่องนี้คือกล่องไข่บอสของเรา จะเป็นบอสไฟนะเป็นแบบตัว
โอ้ my gosh
อะไรไม่รู้ขยึกกระหยือเนี่ยน่ากลัวมาก
คาโคเดมอนอือหือ
มันจะน่ากลัวนะ16ตัวก็แนะนำนะครับว่าให้ค่อยๆสู้นะ แล้วก็กติกา
ชิลลิ่งนะชิลลิ่ง
ใช่กติกาเดี๋ยวก็อ่ะไปชมกติกากันครับ
<laughs> ไปชมกติกากันเลยค่ะ
กติกากล่องดำอับโชคนะครับก็ 1 ผมจะมีกล่องให้ทั้งหมด 64 กล่องแบบสุ่มและแบบดีอีก 10 กล่องและแบบไม่ดีอีก 3 กล่องนะครับเราต้องทำการเปิดให้หมดอย่าให้เหลือนะครับ 2 เราสามารถตายได้เพียง 2 ครั้งระหว่างการเปิดไข่บอสนะครับผม 3 ใครเป็นคนที่กำจัดบอสเสร็จก่อนนะครับก็จะเป็นผู้ชนะไปส่วน การลงโทษนั้นยังไม่มีนะครับเพราะว่าไม่รู้จะลงโทษยังไงแต่ถ้าเกิดน้องๆมีบทลงโทษแบบเบาๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับแนะนำมาทางที่ผมได้หรือพี่ขวัญได้นะครับใต้คลิปเลยนะ โอเค งั้นเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม go นะครับหลังจากที่เราชมกติกากันเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับผม ไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่า
โอเค
จะพูดช้าทำใหญ่นะ
โน
ก็เดี๋ยวผมก็จะไปเซฟผมแล้ว
ไปแล้วไปวาร์ปก่อน
ไปแล้วฟิง
ก็ที่เดียวกันนะคะโหล
เดี๋ยว อ้าวเวรกรรม
ฮัลโหล
ฮัลโหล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 
อ๋อ โอเคเห็นแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล จะโอ้โหของผมไม่ดีเลยอะเจ๊
อะไรเปิดแล้วเหรอ
โอ้โหตรงนู้น เปิดแล้ว2กล่อง เฮ้ยเราไปทักทายตรงนู้นกันก่อนไหม
เฮ้ยรีบเปิดจัง เนี่ยวิ่งมาแล้ว
ทักทาย มันไม่กัดตัวนี้มันไม่กัดไม่กัดไม่กัดมันเป็นไดโนเสาร์ใช่ใช่ไม่กัด
เฮ้ยมันกัดปะ แน่ใจ แน่ใจ
นี่เห็นไหม
อ๋อโอเค
ดูเสียงมันดิ
เอ้
เสียงน่ากลัวมากอะ
ย
เสียงมันเจ๊แบบโกนอะ
<laughs> JK กลเองหรือเปล่าตรงนี้แหละพื้นที่นี่แบบโล่งมาก
เฮ้ย โอเคแล้วผมจะเริ่มเปิดกล่องที่3เนี่ยโอเค
พี่เปิดกล่องดีก่อนดีกว่านะจ๊ะอ้าวเปิดต้มเปิดเลยโอ้
โอเค
โหย
เฮ้ยผมได้ดาบมาว่ะ
เฮ้ย เต้ได้ Diamond to you มาอีกแล้วอ่ะ
เอาไปทิ้งเถอะ <laughs> ไม่มีประโยชน์
เอ้ยไม่ทิ้งหรอกมีประโยชน์แล้วก็ไปแลกเป็นเพชรได้เลยไง อ่า
โกง
แน่นอนมันต้องอย่างนั้นแหละเออเฮ้ย
ก็ได้เออใช่มันได้อยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มได้
กล่องดีนี่มันดีจริงๆอู้
โอ้ได้แต่อันเนี้ย
อ้าว JK เราลืมที่ขุดอีกแล้วอ่ะ
จงตายไปซะเดี๋ยวค่อยขุดก็ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ไม่เป็นไรเจ๊เชื่อผม
มันต้องขุดต้องรีบขุด
ไม่ขุดขุดทำไม
ได้เดี๋ยวพี่ไปหาไม้แถวนี้ครับที่ขุดเอาเองก็ได้พี่มีเพชรมี ไอรอนอยู่
เอากันเลยเหรอเอากันเลยเหรอ
เอางั้นแหละ <laughs> เอางี้แหละ
อุ้ย
อะไรตกใจ
ผมตายผมตาย
โอ้โหตกใจแล้วเมื่อกี้อีหนอนมัน
เดี๋ยวผมหาที่ขุดให้ก็ได้เดี๋ยวผมจะลองใช้ดวงผมดู
ขาขึ้นมา
อึ๊บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ทุบอันนี้เรียบร้อยแล้ว
อ้าว ผมได้เพชร โอ้ได้เพชรมาแล้วเจ๊เอ๋ย
ทำกล่องคราฟแป๊บ JK เอ๋ย
เจ๊เอ๋ย
ว่าไงจ๊ะ
ผมว่าวันนี้ผมชนะเจ๊ว่ะ
ใช่เหรอ JK เอ๋ยมันอยู่ที่การสู้มากกว่า
ดวง โชคชะตาผมกำหนดมาให้แล้ว
JK เอ๋ย
อ้าว
ตายเหรอ
จุด save พังแล้ว เฮ้ยโอ้โหเพชร
ว้าย
up to you เต็มเลย
นั่นแหละมันมีเพชรอัพทูยูเยอะไง
โอ้โหสลามชิบหายแล้วจุด save
โหยสบายอะเก็บเพชรก่อนนะคะเพชรสามารถแลกเป็นทองเอ้ยเพชรสามารถ
โอ้ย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 
<laughs> ทองจะสามารถแลกเป็นเพชรได้นะ <laughs> มึน มึนอะไรคะ
มันมึนไหม มันเป็นอาการมึนๆงักงักมันเป็นยิกงักงัก
<laughs> ไม่ใช่อะไรคือตอนนี้เรา cast เกมกันประมาณ ตีสอง นั่นเลยค่ะ
ใช่เจ๊มีอะไรขึ้นหน้าจอไหม
มี เราคุ้นชินกับ <laughs> บทนี้
เป็นเพลงใช่ไหม
ใช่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 
เออ มันเป็นหมอดที่เกรียนมากอะ
อึ๊บ
ตายใช่ไหม
หลุมดำ
เฮ้ยผมไม่ได้ของดีๆแล้วเฮ้ย
ตกลงมาในหลุมดำ
พูดปุ๊บมาปั๊บอย่างงี้สิ
ไม่
อย่างงี้สิอย่างงี้สิ อย่างงี้สิ
รอดหน่อยรอดหน่อยรอดโอ้ยรอด รอดได้ไงอ่ะโห JK เอ้ย KN นี่มันโหดจริงๆ
KN มันเป็นสายแบบลอดหลุมอยู่แล้วนี่
เฮ้ย JK เราเจอไอเนี่ยเราเจอเพชรเราขุดไปได้ปะ
เขาเซียน ไหนเอ้า
<laughs> นู่นเดี๋ยวนะ
โอ้ยไม่น่าตามมาเลยเวรกรรม
<laughs> เดี๋ยวขุดให้แป๊บนึง โอ๊ย
โอ้ย
เอ้ยหลบออกไปหน่อยเดี๋ยวพี่วางให้ออกไปออกไปแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ
โอ้ย จะออกไงอะ
เดินออกมา เดินเดินเดินอ่ะเออ
โอเค อ้าวอ้าว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีม้าเหรอ
เอาดิเอาดิ
JK เอาม้ามาจากไหนอ่ะ
เอาดิเจ๊เจ๊ทำอย่างนี้กับผมนะเจ๊
สรุปว่าพี่ขุดเพชรตรงนี้ได้ปะ
ไอ้เพชร up to you โอเคเก็บทัน
<laughs> เปิดตรงนี้ได้เหรอ JK ถ้าจะเถื่อนขนาดนี้
<laughs> ตายแล้วเนี่ยเห็นไหมเออว่ะทำไมเราไม่คิดอุ๊ยอุ๊ยออกได้ว่ะ
<laughs> ตัวอะไรวะ
ออกได้ออกได้ออกได้ออกทันเนี่ย
โอ๊ย อ้าวตัวอะไรอ่ะ
อ้าว เจโดนฆ่าตายซะแล้วสลามเปล่า
ไม่ใช่สลามมันเป็นตัวแดงๆแบบเงียวๆเหมือนมีเขาควายอ่ะ
อยู่ในลาวาใช่ไหม
มาอยู่ข้างนอกอะที่เธอเปิดไว้อะเป็นหลุม
ที่มันมีปีกใช่ไหม
เริ่มแถวเนี้ย เออใช่ใช่โอ๊ย
อ๋อมันเป็นซาตานซาตานดำ
โอ๊ยหนอนทำไมหนอนเยอะจัง
โหมีเจ้าของกากากว่ะ โอ้โหแก๊ส
เมื่อกี้มัน
อืออือ อืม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 
เขาต้องไปหลุมเมื่อกี้
เดี๋ยวตีแก๊สก่อน
<laughs>
ตายตายตาย
JK ทำไมทำร้ายแก๊สแบบนั้น
ตายโอ้ย โอ้ตายคารู
แย่ โอเคเหลืออีกกล่องนึงนะคะ เปิดก่อน โอ้ยได้อ่านม้ามา
เฮ้ยบ๊อบ
กล่องโชคดี
ตาย
กล่องโชคดี อู้ได้อะไร โอ้ my gosh เพชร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  เย
เพชรของดีจากเมืองชน
้ เพชรของดี
โอ้โห จะซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรนักหนาฆ่าตัวตายแป๊บ
สวยซ้ำสวยซ้อนสวยซ่อนเงื่อน
ระเบิดระเบิดระเบิด เรียบร้อย โอเค
เราจะเปิดกล่องดีแบบรัวๆเลยนะคะ พี่ขวัญชอบโชคดีมาก่อน
เดี๋ยวผมเก็บของก่อน
ได้เพชรมา เยี่ยม
โอ้โห เจ๊ ผมได้ Diamond to you อ่ะ
เปิดอีก โอ้ย น้องหมาจริง
50 เม็ดอ่ะ จริง ไม่เรื่องเล่นด้วย
บ้า
เรื่องจริงๆ
จริงจัง
จริงจังกระมังต้องแชร์
โห ได้เยอะจังวะ
คนมันเทพอ่ะเจ๊
เอาสักแบบ
ไม่ต้องบอกว่ารู้
Diamond to you 2 ก้อนเท่ากับเพชร 1 ก้อนแล้วกันเนาะ
อุ้ย
มันจะได้ไม่ดูแบบ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ขี้โกง
แหมมันเปลี่ยนกติกาเลยนะเราอ่ะ
<laughs> แน่นอนแน่นอน
เอ้ย
ในเมื่อเราได้แค่นี้เราไม่พอใจกับสิ่งที่เราได้
โอ้โหตาย เจ๊ยังไงก็ได้เจ๊ยังไงผมก็ชนะอยู่แล้ว ผมไม่ซีเข้าใจป่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
เพราะผมมีฝีมือ
แย่
ฝีมือขั้นเทพ
ทำมาเป็นโม้
เว้ยแล้วมันตัวอะไรมันมาบ้านเราเต็มเลยเนี่ย
ไม่รู้เธอไปเปิดใกล้ๆทำไมอ่ะ
อ๋อ ไม่ ผมรู้แล้วที่เจ๊โดนฆ่าตัวแดงๆนี่ใช่ไหม
จึ๊บ กล่องดี อุ้ย แอปเปิลทองค่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
จัดไว้ดีอยู
ดาบครับ
่
ดาบครับ
อันนี้กล่องสุ่ม
เดี๋ยวผมว่าผมต้องเซฟตรงนี้เพิ่มนะ
เอ๋ได้ไม้ อึ๊บ
โอเค
เอ้ย เฮ้ย lucky villager lucky villager
ได้ดินแน่นอน ดินใช่ไหม
ดินเอาไปทำไมอ่ะ ได้ตั้งเยอะ
ดินลักกี้
อ้ายตัวนี้มาอีกแล้ว
เอ้ย โอ้โห ตายเลยว่ะ
เฮ้ยตกจากที่สูงเหรอ
ตกมาตาย ถั่วต้ม
น่าสงสารจัง อ้า เพชร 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 เพชร
อุ้ย
น้องไก่
ของดี เอ้า
น้องไก่
ผมต้องใส่อันนี้หนังสือปกติมันไม่น่าเกิดตอนเช้านะ
โอ้ย
ไอตัวนี้มันน่าจะเกิดตอนกลางคืนนะที่ผมเล่นมา
ไม่รู้อ่ะ
แต่นี้มันมาเกิดได้ไงก็ไม่รู้อะต้องเอามาตีกับบ๊อบแล้วแหละมันนี่
เพราะ JK อ่ะ
มันนี่เร็ว มันนี่เร็วมันนี่เร็วมันนี่เร็ว
เซฟจุดใหม่แป๊บ
ปึ๊บ
JK เหลือกี่กล่องแล้ว
ผมเหลือ27แล้ว
โห เปิดเร็วจังวะ อ้าย โจอี้
เจ๊เหลืออะไร
โจอี้ เหลือ 57 โอ้ย
เจ๊มั่นใจใช่ไหมว่าเจ๊เปิดอะ
เปิดทีละกล่องเรื่อยๆไง อย่านะโจอี้ ขอเพชรหน่อย ขอเพชรหน่อย อ้า
งั้นนะผมรอ ต้องการบริการไปอยู่ใกล้ๆไหม
ต้องการอย่างมาก มากมาย ฆ่าโจอี้ให้หน่อย เก็บเพชรไม่ได้
ค่าบริการผมแพงหน่อยนะ
เก็บเพชรไม่ได้อ่ะ เก็บได้ยังอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
เย่
อุ๊ย อุ๊ยมีจิ้งหรีดด้วยว่ะ
เย่ โอเค เราจะเปิดข้างบนนี้นะคะ
อุ๊ย
กัน creeper ข้างล่าง <laughs> ไม่ว่า
โอ้
<laughs>
มันขึ้นข้างบนแทน
แค่ไหนก็ไปถึง อุ้ยได้เพชรอีกแล้วอะไรจะโชคดีปานนี้
ดูเขานะครับ
แถมยังได้กล่องสุ่มมาอีก3กล่องนะคะ ไม่ว่าจะสูง
ผมมีอะไรสนุกสนุกทำแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะทำทาง
แค่ไหนก็ไปถึง เปิดรัวๆเลยค่ะ อย่าเดี๋ยวมันตุ้ม อะไรอ่ะ
นี
อันมุงอันม้ามาทำไมเนี่ย
่
โอ้โห ได้มาแต่ของแบบไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เอ้าบล็อกหมด
JK
ไม่เป็นไรเจ๊
กล่องสุ่มนี่ได้อะไรก็ไม่รู้เลย โอ้ย Emerald
อุ้ย
เฮ้ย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 อ้าว
อุ้ย โอ้ย
แล้วให้มันระเบิดทำไม
โอ้ย
เราอยู่ข้างบน
อ้าวเจ๊ตกไปเหรอ
อะ
อ้าวเจ๊ตาย
เอ้าไอ ตัวนี้ฆ่าเราอีกแล้ว ไม่เป็นไรเรามีวาร์ปตรง เราจะขึ้นไปขุด Emerald ก่อน ก็ไอตัวที่มันร้องแบบควายเนี่ย
นี่โดนหมา เออผมฆ่าเอง เออเรียบร้อยตาย ตายแล้ว
มันตายแล้วใช่ไหม
อุ้ยโจอี้โจอี้หมาจัดการมัน กัดมันหมาเออ้
เย ขุด
โอ้ย
ขุด
ตาย
JK ตาย
โดนเอนี่ตาย
JK กัดจุงเลยอ่ะ
KN โอ้โหไปเปิดอะไรข้างบนแล้วไม่ใจเลยอ่ะไม่ใจเลย
เราอยากเปิดข้างบนเนี่ยแหละ มันดูแบบเฉียวดี นี่เราจะอยู่ข้างบน
จัดไปเจ๊ผมจะ
เปิดต่อไป เอ้ย ลงไป
อึ๊บ
เปิดมาตรงนี้แหละ
มาแล้ว
อะไรเนี่ย เปิดมาตรงนี้แหละ โอ้ย แอปเปิลทอง เฮ้ยมันมีกระเด็นลงไปข้างล่างด้วยปะ
เฮ้ยไม่ มี
อ้าว JK JK พาอะไรมาให้พี่เหนื่อยอีกแล้วเนี่ยฮะ ไป
สวัสดีครับวันนี้เราก็
ไกลๆแล้ว
อยู่กับผมนะครับ
มานี่มานี่
ไบอันโอคันเนอร์นะครับ
แต่วัวน้อย
เจ๊จะหาผมไม่เจอแล้วเจ๊รู้ตัวเปล่า
นี่ไงวัวน้อยเห็นอยู่ จะถอดชุดทิ้งทำไม
ไหน
ฉันเห็นเธอถือหนังสืออยู่ <laughs> ระวังข้างหลังด้วยแหละ
เดี๋ยว ไหนไหนผมอยู่ตรงไหนเดินมาหาผมดิ
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยเห็นได้ไงวะ
ก็เห็นว่าถือหนังสืออยู่เล่มนึง เปิดและโอ้
จริง
ใช่
โอ้ย
จริงจัง มันต้องไม่ถืออะไรเลยมืออ่ะ อุ้ย ได้ร่อนอีกแล้วค่ะ แล้วก็มีแอปเปิลทองอีกแล้ว
นี่ไงไม่ถืออะไรเลย โอ้ย
ชุบ
น้ำตาแก๊ส
ของดี ของดี เปิดรัวๆเลยจังหวะนี้ เอื้อ โอ้โหกระตุก
โอ้โหเต็มตัวผมเลย โอ้
โอ้ย โจอี้มาอีกแล้ว JK เอาโจอี้ไปหน่อย ขึ้นต้นไม้แป๊บ
ตกอยู่ตกอยู่
ปีนขึ้นต้นไม้แป๊บ
ตกโจอี้อยู่ ตกโจอี้ตกโจอี้
โจอี้อย่ามานะโจอี้ เราอยู่บนต้นไม้นะ เออเรามาเปิดกันตรงนี้ดีกว่า JK
ตกโจอี้อยู่ตกโจอี้อยู่ นี่ผมทำให้โจอี้ขึ้นไปได้แล้ว
ไม่ว่าจะสูงโจอี้
<laughs>
ลงไป
เราต้องวางบล็อกดักงี้
เออต้องวางบล็อกดัก ใช่ใช่ เออ มันต้องเออ
เรียบร้อย
โอเคมา เราจะเปิดกันบนนี้แหละ
ให้เจ๊เปิดเลยนะเรา
ตึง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  JK เปิดหมดแล้วเหรอ
เจ๊เหลือเยอะกว่าเขาหมดอ่ะเหลือ25กล่อง
นี่ฮะ โอ้
อุ้ย
อุ๊ยของดีขุดแป๊บนะ
อุ้ย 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 อุ้ย
ขุดแป๊บนะ
อ้าวไข่เพชร
อ้าว
ตึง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 
เพชรไข่เพชร
ของเขาเองของเขาเอง
เอาไปเลยเดี๋ยวเราขุดทองก่อน โน่นอยู่ตรงโน้นอีกก้อนหนึ่งอ่ะ
เรียบร้อย
JK บนต้นโน้นอ่ะเห็นไหม
เอเมล่อ
อุ้ย JK บนต้นโน้นอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่วะ
นู่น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 ข้างๆโจอี้อ่ะ
โอ้โหโจอี้มันมาแล้วเจ๊
ฝั่งนู้นอ่ะ
ผมไปล่อมันเอง
ตีมันตกลงไป
มาโจอี้มาเนี่ย มานี่เร็วมานี่เร็วโจอี้
โจอี้ไปโจอี้
เอ้ยเอ้ย
เออตีมันตกลงไป
เอ้ย เอาไปไหนแล้ววะ
นรกอีกแล้ว
โอ้โอเจ๊ไข่มังกรนี่เราจะฟักได้ไหม
ไข่มังกรเหรอไม่ได้
อ้าว ไม่ได้เหรอ
มันต้องไปโลกแล้วทำไม JK ไม่ขุด Emerald มันแลกได้นะ อุ้ย
เดี๋ยวอุ้ยเพชรผมเยอะแล้วอะเจ๊ผมเอาไปเถอะ
อ่ะจริงเหรอ
เออเอาไปเลย
แล้วกล่องข้างล่างไม่เอาอ่ะเนี่ยมีกล่องสุ่มข้างล่างอีกอันหนึ่งเนี่ย
น้ำมันของเจ๊ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยบ๊อบเจอบ๊อบเจอบ๊อบอ๋อเพชรเยอะแล้วเอาไปเถอะเจ๊ใช่
ของผมแบบ เพชรผมเยอะมากอะ ใช่ ใช
โอ้โห่ใจดีเนาะ
แค่นี้ก็แลกแบบโอ้โหแลกเหลือเฟือแล้วอะ
ขอยา lucky ดอย
นะ ยา lucky block รู้สึกจะไม่มีนะ
NPC ทำไมอ่ะ
เหมือนมันแบบกล่องสุ่มมันไม่มีนี่มันมีแต่แบบของไม่ดีอะ
เอ้ยเอ้ยนี่ยาอะไรอ่ะ
ว้ายชุดมาแล
มียา lucky potion งั้นแสดงว่าต้องมียา
้ว
lucky potion
ไม่มีแจ๊เชื่อผม
ทำไม JK ถึงรู้ว่าไม่อ๊ะ
เพราะผมเรียนมาเจ๊เจ๊ไม่เข้าใจเหรอ
magma cube magma cube ค่ะเราตายเลย JK ไปไหนแล้วอ่ะ เหงาว่าเปิดคนเดียวอ๋อเห็นแล้ว
นี่ผม
อยู่หลังเธออะ
เดี๋ยวไปหา
อยู่หลังเธอเนี่ยจะมาทำไมล่ะ
เดี๋ยวไปหา
<laughs> ก็บอกว่าอยู่หลังเธอเนี่ย
เอาเหรอ
โอ้ยไม่ฟังเลยนะ
อ้าว
หัดเนี่ยเอาที่ขุดไปขุด
เดี๋ยวผมกินยาไฟเล่นเนี่ย
เอาพี่กินไปแล้ว
ทิ้งกันทิ้งโอ๊ย
<gasps>
อะไรเนี่ยโอ๊ย
โจอี้โจอี้บอกขอทักทายหน่อย
เจ๊เป็นคนละแก่
โอ้ย JK
ตาย What's up What's up man
No โอ้ JK มนุษย์ภูตเขียว
What's up man ไหนไหน
มนุษย์ภูตเขียว TP มาสิ TP มา TP มา
เจ๊โดนไล่อยู่ใช่ไหมเจ๊โดนไล่อยู่ใช่ไหม
TP มาแล้วจะปลอดภัย TP มา
ปลอดภัยบ้าอะไรอะไรยิงมาอยู่เนี่ย
TP มา <laughs> บอกว่าปลอดภัยอยู่ในนี้ปลอดภัย
โอ้ แต่ตัวนี้มันต้องใช้ขวานตีหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่ใช่มันเป็นพืชต้นไม้
ใช่ไหมอุ้ยตายอยู่อุ้ยโอ้ย
เฮ้ยสุ่มอีกแล้ว Lucky Fish ไปเลย
โอ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ น้ำตาแก๊ส
เจ๊ ตายเรียบร้อย
โอ้โห นี่จะกะจะให้มาปรุงยาเลยใช่ไหมคะ
นี่เราจะได้กล่องอันนี้มาแล้วเราคลิกขวาปุ๊บ
เขาให้น้ำตาแก๊สมา 23เลย
Here's your present.
อะไรวะ
ให้อะไรวะของขวัญ
มันพูดอะไรอ้าว
อ่ะเอ้ย <laughs>
KN ดวงไม่ค่อยดีเลยดวงจู่มากอะจริงๆนะ
ก็ไม่ได้จู่อะไรขนาดนั้นนะ มันก็ยังได้ของดีอยู่นะ โอ๊ยเมื่อไหร่จะหมด
เจ๊จู่
เอ้ยเพชรมาอีกแล้ว เย้
เจ๊เลยกี่กล่อง
เพชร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  พี่ขวัญเหลืออีก22 กล่อง
ว่าผม อ้าวเท่าๆมาแล้วล่ะรีบเปิดแล้วงั้น อาจจะไอ
อาจจะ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 บัม
้
หน้าสั่น
โอเครอดตายอย่างปาฏิหาริย์
หน้าสั่น
อ้าวรอดด้วยเหรอ
แน่นอนหน้าดันรอดแน่นอน
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ย ชุดเพชร เอ้า ใส่แป๊บจะได้ป้องกัน
อ้าวอ้าวหูกลางคืนแล้วน่ากลัวครับผม
JK มืด เช้าให้หน่อย อ้า
<laughs> ไปนอนดีกว่าเจ๊ไปนอนดีกว่า
ดวงเป็นอะไรกับอันนี้มากวะเนี่ย ตกหลายรอบมากบอเนี่ย
เห็นเจ๊ตกประมาณ3รอบอะจัดไปครับเราจะไปติดตามชีวิต KN กันนะครับผมเพราะว่า KN เป็นอะไรที่อ้าว สวยซ้ำสวยซ่อนสวยซ้ำสวยซ่อน
<laughs> สวยซ้อนเงื่อนได้รีบเปิดแล้วเอ้ยหนึ่งอันนี้จะเป็นลัคกี้ ขวาแล้วกัน
<laughs>
<laughs> เจ๊เก๊
เอา Ender Pearl ไหม
คุณให้หน่อยเจ๊เก๊คุณให้มี Ender Pearl แต่มันจะปาไปได้ปะ
ได้
เอาจิ๊บมันไม่
ป่ายมันดีๆดิ
โอเค thank you
นะมี Ender Pearl ต้องใช้เป็นประโยชน์
เอ้ยแล้วก็โดน Ender Pearl JK มา
เจ้าของเจนั่นแหละ
อ้าวแล้วกล่องดีไม่มีแล้วเหรอ
ผมตีไปแล้วไงก็คือ Ender Pearl เมื่อกี้แหละ
โอเค thank you
Thank you man yeah
thank you man
yeah yeah
เพชรฉันหายไปไหนหมดครับเพชรอะโอ้โหได้มาร่มอีกแล้วไม่เป็นไรมาโร่แรกได้
อึบ
เราต้องจัดเราต้องเก็บให้หมด
โอ้โห ปะการัง ปะการังน้ำจืด
ปะการัง เฮ้ยได้สุ่มอีกแล้ว JK ว่าโชคดีเปล่าวะเราต้องเอา Enchant Book โยนเข้าไปนะคะ
ผมได้เพชร ผมได้เพชรผมได้เพชรผมไม่รู้ผมได้เพชร
ได้เป็นต้นไม้แห้งมานะคะซึ่งเพชรฉันหายไปไหนหมดเพชรฉันอะเพชรฉันอะ
นี่ผมได้แต่เพชร
โอ
ได้แต่เพชร
้ double โจอี้
นี่ก็เพชรนี่ก็เพชร
JK ได้เพชรอีกแล้วเหรอ
ว่าไงเจ้า ใช่
เยอะเนาะ ได้เพชรเยอะเนาะ
JK เป็นคนที่ดวงดีไง
เฮ้ยสุ่มอีกแล้วนี่เอานี่ไปเลยอะไรอ่ะ
ป่าลายไซยี เฮ้ยผมรำคาญในตัวนี้มากเลยว่ะเจ๊
ข้าวนี่
โอ้โห โจอี้ใครวะเนี่ย3ตัว
โอ้ยเพชรโจอี้เราเอง เย
โอ้ย้ โอ้ยโอ้ยหิวหิวหิว
เพชรของเรา ขอเพชรอีกได้ไหมคะ
เออ
ขอเพชรอีก
โอ้ยวา งไม่ได้อ้า
โอ้ยโอ้ย
ตาย อนาถ ไว้ศพ
JK เขามียา lucky potion ว่ะ
ได้แล้วเหรอ
ใช่ได้แล้ว
เฮ้ยมันมีได้ไงปกติมันไม่มีนะ
อุ้ย มีคาถาด้วยคาถาอะไรเนี่ยเอามาใช้ก่อนดีกว่านะคะ
อ๋อ
ปุ้งปุ้ง เย่เพชรอีกแล้ว
ผมโดนไล่
อัน
เจ๊เปิดแบบดีหมดแล้วเหรอ
เย่แบบดีพี่เปิดตั้งแต่ตอนแรกแล้ว <laughs>
นั่นไงถึงว่าผมช้ากว่าเขาอ่ะ
ยังไม่หมดเหรอตอนนี้พี่เหลือ3กล่อง
โอ้โห โจอี้มาเป็นร้อยเลย
โอ้ย นั่นกล่องดีแล้วเหรอ
ยังกล่องดียังไม่ได้เปิดสักกล่องเลย
เซิร์ฟ JK นี่ดีเลยเนาะ ขุดแล้วก็จะได้
ใช่ เซิร์ฟผมดีเลยมากใช่ไหม
<laughs> อึบ ดีเลยค่ะ ขุดแล้วก็จะแบบ ของก็จะออกมานี่ลุ้น <laughs> ขุดหมดแล้ว พี่ขวัญขุดหมดแล้ว
เออ โอเคครับผมต่อไปเราจะมาทำการแลกของกันนะครับมา
ครับผม
ตอนนี้ผมได้ diamond แบบ โคตรจะอะไรวะ to you มา60อัน นะครับผมแล้วก็ได้ธรรมดามาอีก50แล้วก็ทองอีก 25
50 เองเหรอ JK
อ้าวเจ๊ได้เยอะกว่าผมเหรอ
เราได้64บวก8แล้วก็บวกอีก8
เจ
64บวก16
๊
เออ ว่าง่ายๆ
diamond to you ผมเยอะนะ
Diamond to you 2ก้อนแรกได้เป็นเพชร1ก้อน โอเคปะ
ใช่โอเค
พี่มี31นี่เท่ากับพี่ต้องได้10 เออพี่ต้องได้ 10
เท่าไหร่ 10 10 10
ใช่ ของ JK มี64
60
64ก็ต้องได้ 30 60 บ้าเลยล่ะ64ก็ต้องได้32
60 60 เนี่ย up to you ผมมี60ไม่แลกชุดโหดหรอกชุดโหดมันแพง
ชุดเหอะมันแพง
<laughs> โคตรแพงเลย
เอาก็
อ๋อ
ผสมผสมกันก็ได้ เอาเสื้อมา เอากางเกงชุดอื่น <laughs>
ไม่ได้แล้วเจ๊ผมได้สายม่วงมาแล้ว
JK เอ้าไม่สายเขียวแล้วเหรอ
สายม่วงดีกว่าน่ารักไปเยอะดูสิ
สายม่วงไหน
เจ้า เจ้า
เออว่ะ น่ารัก สายม่วง
น่ารัก
เราไม่รู้เดี๋ยวเราเอาของมาแลกก่อน
แล้วก็ดาบ
นี่ โอ้โห
อุ้ย
ได้6ไดมอนด์
โห
แลกไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้พี่ขวัญมีเพชรทั้งหมด
อะไร
3กอง
โอ้โหเจ๊ก็แลกได้สบายเลยดิ
<laughs> ใช่ค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ อยากได้อะไรก็ได้ โอ้ย พี่ขวัญชนะแน่นอน <laughs> เฮ้ย JK
ฟันหน้าแหก
อย่า ขอใช้สมาธิก่อน ขอดูชุดโหดก่อนว่าเราจะพอไหมนะคะ สำหรับเพชรของเรา
80
โห มันก็ต้องใช้เพชร 2กองเพื่อที่จะได้1ชุดนั่นเองนะคะ
โอ้ 160 อ่ะ
ถ้าเกิดอยากได้
อันนี้ 160
แต่ถ้าโอ้โห
อันนี้ 64
ใช่ อันนี้คือ2 กองอะ
อ๋อ
ถ้า2ชุดแรกคือ2กอง แต่ว่าถ้าชุดหลังสุดนี่เยอะเกินไป งั้นเราเอาชุดนี้ดีกว่าค่ะ
2 กองครึ่ง โหเจ๊
<laughs> 2 กอง
ผมก็เพแล้วมั้งเนี่ย
2กอง ก็ไม่รู้อะ JK ไม่เก็บเองอะ
ไม่เป็นไรผมไม่ใจผมจะฆ่า NPC ทิ้ง
อย่า ได้ชุดมาแล้ว อย่า ต่อไปนะคะจะเป็นดาบนั่นเองนะคะ
โอ้ย
เรายังเหลือเพชรอีก1กองแล้วก็อีก1ก้อนนั่นเองนะคะ ซึ่ง เชนซอรู้สึกน่าสนใจ แต่ก็อยากใช้ธนูเหมือนกันน่ะ
ธนูแรง
ธนูอะแรงแล้วก็ยิงได้เรื่อยๆไง งั้นพี่ขวัญขอใช้
ใช่แล้วมันก็เกรียนด้วย
ธนูเลยแล้วกันนะ
อย่า นั่นไง ชิบหายแล้วกูแพ้ได้ด้วย
<laughs> เฮ้ยแต่พี่ขวัญใส่ผิดอะ ใส่สลับกันอะ
ใส่เจ้าว้า
<laughs> ขอแก้ก่อนได้ไหม
เอาดูมาแลกเพชรอ่ะ
<laughs> ว่าธนูแรกเพชรใส่ผิดอ่ะขอแก้หมดแก้ไหมแต่จริงๆอยากใช้
อ้าวอ้าวยังไงครับ โด
เชนซอแบบ JK นั่นแหละ แต่ว่าก็พอดีเพชรมันเยอะนะ แลกมาเลยค่ะ
เจ๊
โอเคเรียบร้อยค่ะ เย่
แล้วเพียงพอแลกไอเชนซอไหม
ไม่พอเหลือเพชรแค่ก้อนเดียวเอง
เจ๊ผมขอแอปเปิลมั้งสิ
มี Ender Pearl แอปเปิลทอง
แอปเปิลเจ๊
แอปเปิลยา unlucky ทำไม JK มาขอคนอื่นง่ายๆแบบนี้
เขาไม่สนใจเลย เจ๊มีอะไรอยากได้อะไรไหมอยากได้อะไรป่ะอยากได้อะไร
ไม่อะรู้สึกแบบ รู้สึกพอแล้วอะรู้สึกแบบ เยอะแล้วอะจริงๆแค่นี้ก็แบบ
emerald ไง emerald เผื่อเจ๊ไม่พอ
เอเมโรมาทำอะไร
แลกเพชรเจ๊อยากได้เพชรไหมมี16ก้อน
สงสาร JK ให้แอปเปิลทองเขาสัก 2ก้อน
นี่อะ นี่ เอาไปเอาเพชรไป
อะ
ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนไม่อยากได้มาฟรีๆเข้าใจป่ะ
เออดีงามแล้ว6อันมันแลกดาบอะไรก็ไม่ได้เลย JK เอ้ย
เอาแบบพิเศษมา10เพชรไปเลย
<chuckles> <laughs>
<laughs> เอาแบบพิเศษ
พิเศษก้อนเดียวนะไอ้ลูกเดียวนะ <laughs>
ได้ได้ได้ โอเคได้ได้ได้
โอเคค่ะ เรามีเพชร 17ก้อนนะคะ
หลังหักเลยกู
เราสามารถแลกดาบอะไรได้อีกบ้างไหมคะ ได้ดาบอันนี้ เอ้ย เจเคยากดนี่ได้มา1ดาบ นี่ดาบอันนี้นะคะ
15เพชรใช่ไหม มึนเครื่องร้อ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 น
<chuckles> เครื่องโคตรร้อนอะ <laughs> อย่างร้อนอะ
<laughs> แล้วเราไป warp จุด save ข้างล่างที่เราอุ้ยนอนก่อนโอเคไม่นอนแล้วแหละ
เลือกจุดก่อนเลยค่ะ
นี่เรามาตรงนี้โดดมาเลย โอเค
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
โดดมาเจ๊โดดมา
ไม่รู้พี่มาอีกจุดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพี่ทีพีไป
3 2 1ลุยครับตัวแรกเอาโหดกว่า
<laughs> ชิวๆเลยจังหวะนี้มา10ตัวก็ไม่ย่าน มา10ตัวก็ไม่ย่าน มา10ตัวก็ไม่ย่าน มา10ตัวก็ไม่ย่าน
ชิบหายแล้วเอามาเยอะๆเลยเอามาเยอะๆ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 เจ๊ผมหมดแล้ว
<laughs> มา10 ตัวก็ไม่ย่าน 10ตัวก็ไม่ย่านว้าฮ่า ฮะ
หมดแล้ว
จริงจัง
จริง
JK เอาจริงจังดิ
ชนะแล้ว
เฮ้ยโงอะ <laughs> มีของเยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ถ้าคุณตีช้านะคะ
เจ๊ เจ๊ปล่อยมันวิ่งไปไหนนะเจ๊ปล่อยมันวิ่งไปไหนนะโอ้
<laughs> JK ขี้โกงอ่ะ JK ขี้โกงอ่ะ JK ขี้โกงอ่ะ
เคเอ็นกักหน่อย
JK ขี้โกงไม่ได้กากหน่อยแต่คือใช้ธนูมันก็ต้องเล็งถูกปะเออเอามาลิงยิงรัวได้นี่หว่าลืมไป
โอ้โห
<laughs>
เอาเป็นว่าเจ๊เพ
อุ๊ยเขาพลาดเองอ่ะเขาพลาดเองเขาขอโทษขอโทษน้องๆทุกคนด้วย
เจ๊เพ
JK ทำไมทำร้ายจิตใจกันแบบเนี้ยมันน้อยไปปะเพิ่มอีกได้ปะ
อ๋อ
<laughs> เพิ่มอีก15 ตัวได้ปะ
ไม่ได้อะเจ๊
<laughs>
ไม่ได้เอาไว้พัดหน้าแล้วกัน
ไม่ยอมแพ้มากคือ จริงๆอ่ะพี่ขวัญกะว่าพี่ขวัญจะชนะแน่นอนอ่ะคือแบบของเยอะไปก็เท่านั้นนะคะแต่คือคุณต้องฆ่าให้ตายก่อนนะเออ
นี่เจ๊เห็นตูดผมไหมเจ๊
ไม่น่าพลาดเลยอ่ะ ไม่น่าพลาดเลยไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดเลยไม่น่าพลาดเลยเฮ้ยทำไม JK ยิงไม่โดนอ่ะ
อ้าวชุดผมก็กันกระสุนเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่มันไม่กันพวกพลังเวท
เฮ้ย อ๋อแสดงว่าอันนี้โดนได้ใช่ปะ
ลองดู ใช่อันเนี้ยโดนเจ็บด้วย
ไม่เห็นอ๋อเลือดลดอยู่เออโอเค
แทง เอือ
ฮ่าพี่ขวัญแพ้อีกแล้วอ่ะตาหน้าพี่ขวัญจะเร็วกว่านี้นะคะมันง่ายเกินไปอะค่ะคุณบอกเลย
เอือ เอือ โอเค ง่ายไปเหรอ
ง่ายเกินไปจริงๆง่ายเกินไปเป็น
ง่ายไปเหรอ
monster ที่ดูง่ายมาก
ก็คือแบบ อันนี้อาจจะเป็นแบบวัดความเร็วก่อนไงเพราะว่าบอสเรายังไม่ปล่อยมาเพราะมันโหดเกิน
อื ม ถ้าต่อไปขอไอ้หนอนไอ้นั้นได้ไหมไอ้หนอนตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ
น่ากลัวโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะฮะแล้วเจอกัน part หน้าครับผม
ครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย